สวัสดี 8773 ROB ไงพวก สวัสดี คุณต้องตัดสินใจว่าใครจะออกอาศัยและใครจะตาย ฮะ อาศัย พ่อ โอ้ my god แม่ โอ้ เอาอะไรดี ถ้าคุณปฏิเสธที่จะตัดสินใจ คุณจะติดอยู่ที่นี่ ช่วยพ่อบันทึกแม่โอ้โอ้ไม่นะ พ่อสวัสดีครับพ่อ พ่อ ผมขอโทษนะพ่อ แล้วก็ขอโทษแม่ด้วย พ่อแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ และเราโดนไอ้นี่มันบังคับ นี่ งั้นหนีออกไปเลยได้ปะ หนีไม่ได้ ช่วยแม่ดีกว่า คุณสามารถออกไปได้ เอ้า เอาพ่อเราตายเลย มันสั้นนี่เอง สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ฉันยินดีที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ช่วยคนต่อไปของเรา ว้าว ผู้ช่วยอะไร ยอมแพ้สำหรับ ฮะ 8773 ROB โห นี่เราต้องโชว์แสดงหน้าเวที ใครจะเดินข้ามเชือกแน่น มานะ ขอให้โชคดี 8773 ROB เราไม่ค่อยกลัวสิ่งนี้สักเท่าไหร่ ทีนี้เป็นไง เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่นะ ฉันไต่เชือกไม่ได้ โอ้ my god คุณกำลังตื่นอยู่ นั่นสลบ คุณโดนศีรษะของคุณอย่างหนัก ค่อนข้างหนัก โอ้โห หนักเลย เอ้า แล้วอะไรวะ ความกลัวมีแค่เนี้ย โอ้ พวกเอ็งใครนะฮะ ใคร เราไม่กลัวพวกเอ็งหรอก <laughs> หน้าเอ๋อกันทั้งหมดเลย มีใครเนี่ย มองแล้วแอบหลอนๆนะ มีใครตามมาไหมเนี่ย เฮ้ย ไปไกลเลย มีปัญหาเปล่า ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว บ๊ายบาย จ้องมองนะ เราว่างี้ แต่คุณจะว่าไงเราก็ไม่รู้ เฮ้ย โย่ what's up มีใครอยู่ไหมเนี่ย มันน่ากลัวตรงไหน อยู่ในห้องมืดๆ ข้างนอกมีอะไรบ้างวะ ไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่ถ้ามันห้องมันปิดไฟหมดเราจะกลัวโดยทันที ไปกันเถอะ 5 คูณ 2 เท่ากับ 5 1 5 5 2 10 10 คำถามต่อไป 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 คำถามต่อไป Oh my god 9 ต่อไป 9คูณ8 72คำถามต่อไป โห8 96ไปคำต่อไป ไม่อยากทำแล้วไอ้ตู่ไปไกลๆโดนครูตี โดนครูตี ไม่ ไม่รออีกครั้งไม่เอา โอเค เอ้า การกลัวขี่รถเนี่ย ขับรถนะเป็นอะไรเว้ย ไปกัน เย่โอ้เย่เย่เราไม่กลัว ใครมันกลัววะ ใครกลัวคอมเมนต์หน่อยทุกคนสำหรับเราไม่กลัว Acrophobia เฮ้ยเฮ้ย hello โอ้โห แล้วเพื่อนเราตาย my god นี่นี่นี่โอ้โอ้ my god อ้าวไหลไปกันเถอะ ออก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  อย่าบัง อย่าบังกลัวพื้นที่นั้นเว้ยหลายคนกลัวนะ เราก็กลัวนิดนึงอะเฮ้ hello my friend น่ากลัวเปล่า น่ากลัวเปล่า อันนี้น่ากลัว ถือว่าน่ากลัวสำหรับเรานะ โอ้ my god อ้างว้าง อ้างว้าง เอออันนาวไปกันเถอะ มาโอ้ย <laughs> ไม่อยากมองช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ my god โอ้ยเออไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ โอ้ย โอ้ย อย่าเข้ามา เฮ้ย ชิบละ ชิบละ อย่ามอง โอ้ยชิบโอ้ยชิบโอ้ยโอ้ย น่ากลัวนิดนึง โอ้โห โอ้โหโอ้โห เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเฮ้ย ไปไกลเลยไป อย่ายุ่ง ไป กลัวความมืด ตรวจสอบผ้าม่าน ไปข้างหน้า ตรวจสอบเสื้อผ้า ก็ไม่มีอะไรนะ ปกติดี ขวา ตรวจสอบผ้าม่าน ซ้าย ตรวจสอบผ้าม่าน มีอะไรเลย <laughs> มันไม่มีอะไรเลย ฮะ อะไรนะตัวอะไรทุกคนเห็นปะกัน โอ้ Donation Board 10 Robux โอ้โอ้ย โอ้โอ้เรากลัว เรากลัว เรากลัว ไม่ไหวแล้วโอ้ ฉันควรจะปิดสัญญาณเตือน โอ้ปิดสัญญาณการเตือนภัย ฉันควรแปรงฟัน แปรงฟันกัน แปรงฟัน ยี่ ฉันรู้สึกหิวแล้วฉันควรทานอาหารเช้า ไม่อยากทานเลยอะ กินอาหารเช้า มันกินอาหารเช้าในตู้เย็นถามจริง ฉันควรทำความสะอาดอาหาร ทำอาหาร ฉันควรไปทำงาน เฮ้ย ก็พูดอยู่เนี่ย โอ้ ฉันควรไปทำงาน ไปทำงานกัน งานอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกหิวกินข้าวเที่ยง เออ ไม่อยากกินเลย กินอาหารกลางวัน ดูทีวีกัน ควรดูทีวี ไปดูทีวีกันเถอะ มันบอกแค่ว่าเรากลัวแมงมุมอย่างเดียวนะ ฉันควรจะนอน โอ้ นอนนอนนอน ไปนอนกัน อ่ะ นอน ฉันต้องเผชิญ กับความกลัวของคุณ อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอา ตายแล้วงั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ชีพจร เอ้า ชีพจรไม่ขยับ เอ้า ขยับยังวะ ชีพจรเนี่ย น่าจะตายแล้วล่ะ แสงมันจ้าขนาดนี้ แล้วเราต้องรอเหรอถามจริงอ๋อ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 ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้โหโอ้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  ตายแล้ว โอ้ my god นี่คือภาพที่เราเห็นก่อนตาย ตายได้ยัง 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 โอ้โห มันน่าจะไม่ teleport นี่เรา มันสาบเราปะเนี่ยไปไกลเลยไปไอเกมตู่ <laughs> มันสาบเราคุณเผชิญหน้ากับความกลัวของคุณ นี่คือความกลัวของเราเหรอฮะ